อ้าววันนี้ของเล่นเราเยอะแยะมากมายเลย เราจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ นี่ตัวนี้ครับก็คือเจ้า ไดโนเสาร์นะครับเอ้ยแต่เราไปหยิบของเล่นในกล่องมาเล่นกันดีกว่า อันนี้เป็นอะไรไข่เซอร์ไพรส์นะครับ แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะโอ้ มีเจ้ากระต่ายด้วย กระต่ายเขาเรียกว่าอะไร rabbit นะครับ เป็นเจ้ากระต่ายสีขาวนี่ rabbit นะ สีขาวสวยนะครับ เจ้ากระต่ายตัวนี้ ไปครับไปอยู่กับเพื่อนๆ ต่อไปนี่เรามีนี่ tiger ครับเป็นเจ้าเสือขาวนั่นเองดูสิครับ สวยงามมากๆเลยดูเจ้า tiger ไป ต่อไปมีอะไรอีกครับ โอ้รถ dump ครับ dump truck นี่เป็นรถ dump ครับ สามารถเอามาเล่นในน้ำได้ เห็นไหมโอ้ สวยมากนะครับ ต่อไปเรามีอะไรอีก โอ้ chicken เรามีแม่ไก่ โอ้แล้วก็มีอะไร duck ใช่ไหม หรือห่าน ห่านทองคำ นี่ ไทรเซราทอป เราเอาเจ้าไทรเซราทอปมาอาบน้ำ สวยงามมากนะครับ ต่อไปนี่เรียกว่า elephant ครับก็คือเจ้าช้างนั่นเอง elephant ไปเนี่ยคือเจ้าอะไร buffalo โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวต่อไปเราจะถ่ายคลิปอะไรอีก bye bye